สวัสดีครับคุณผู้ชมมาพบกันอีกเช่นเคยกับขายดีมาก Channel หนึ่งศูนย์แปดนะครับพร้อมการรายงานโปรเน็ตของแต่ละเดือนในวันนี้ผมมีโปรเน็ตสิบเมกในราคาสองร้อยบาทต่อเดือนในเดือนธันวาคมสองห้าหกสี่นะครับจะเป็นโปรเน็ตของสามค่ายไม่ว่าจะเป็น AIS True หรือว่า Dtac นะครับ ในแต่ละเดือนนะครับจะมีโปรมากมายไม่ว่าจะเป็นของลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ก็เลือกสมัครได้เต็มที่เลยนะครับแต่วันนี้ผมมีโปรเน็ตที่น่าสนใจจะเป็นของลูกค้าที่เปิดเบอร์ใหม่ระบบเติมเงินและลูกค้าที่ย้ายค่ายเบอร์เดิมแบบเติมเงินนะครับ โดยสามารถเลือกสมัครโปรเน็ตสิบเมกในราคาเพียงสองร้อยบาทได้เลยนะครับ รายละเอียดจะมีอะไรบ้างนั้นก็ตามกันไปดูเลยครับเราก็มาเริ่มกันที่ค่าย AIS กันก่อนนะครับ สำหรับค่าย AIS ก็จะเป็นโปรสิบเมกราคาสองร้อยบาท โดยคุณผู้ชมจะได้ใช้งานอินเทอร์เน็ตที่ความเร็วสูงสุดนะครับอยู่ที่สิบเมกกันเลยจะเป็นเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดในโปรนี้จะไม่มีโทรฟรี ทั้งในและนอกเครือข่ายนะครับแต่จะได้ใช้งาน AIS Super Wi-Fi ฟรีไม่จำกัดนะครับหากต้องการการโทรฟรีก็สามารถเลือกสมัครโปรโทรฟรีได้เลยนะครับโดยจะเป็นแพ็กเกจเสริมการโทรนะครับไม่ว่าจะเป็นเหมาเหมาห้าสิบเก้าบาทต่อเดือนโดยสามารถโทรฟรีได้ทุกเครือข่ายนะครับครั้งละสิบห้านาทีและเหมาเหมาห้าสิบบาทต่อเดือนโดยจะได้โทรฟรีเครือข่าย AIS นะครับสิบห้านาที โดยจะสามารถกดสมัครแพ็กเกจนี้ได้ทันทีนะครับหลังจากย้ายค่ายเบอร์เดิมภายในเจ็ดวันและจะเป็นการหักค่าบริการทุกๆสามสิบวันใช้งานได้นานหกเดือนเลยนะครับค่าบริการของแพ็กเกจนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยบาทต่อเดือนนะครับและจะมาพร้อมกับรหัสในการกดสมัครได้ทันทีเพียงกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเก้าหกแปดกดสี่เหลี่ยมแล้วโทรได้เลยนะครับ เราก็ไปต่อกันที่ค่าย Dtac กันต่อนะครับ ค่าย Dtac ก็จะเป็นโปรสิบเมกในราคาสองร้อยบาทและจะได้โทรฟรีทุกเครือข่ายสิบห้านาทีเลยนะครับโดยคุณผู้ชมจะได้ใช้งานอินเทอร์เน็ตที่ความเร็วสูงสุดนะครับอยู่ที่สิบเมกกันเลยจะเป็นเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด พร้อมกับโทรฟรีทุกเครือข่ายนะครับครั้งละสิบห้านาทีนานตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงค่าบริการก็จะอยู่ที่สองร้อยบาทต่อเดือนนะครับและจะต่ออายุให้อัตโนมัตินานสามสิบวันในโปรนี้ของค่าย Dtac นะครับเราจะสามารถใช้งานกันยาวๆกันเลยครับจนกว่าจะมีการยกเลิกของแพ็กเกจหากสนใจในการสมัครนะครับก็เพียงกดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจันหนึ่งเก้าแปดดอกจันเก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าหกเก้ากดสี่เหลี่ยมแล้วโทรได้เลยนะครับ และจะต้องกดสมัครภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะครับโดยนับตั้งแต่วันที่ย้ายค่ายมา Dtac สำเร็จนะครับซิมที่สามารถสมัครได้ก็จะต้องเป็นซิมที่ย้ายค่ายมา Dtac แบบเติมเงินเท่านั้นจึงจะสามารถสมัครแพ็กเกจนี้ได้นะครับ เราก็ไปต่อค่าย TrueMove H กันต่อนะครับ สำหรับค่าย TrueMove H ก็จะเป็นโปร สิบ เมกไม่อั้น โทรฟรีทุกเครือข่าย Wi-Fi ไม่อั้น ค่าบริการอยู่ที่ สองร้อย บาทนะครับ สำหรับค่าย TrueMove นะครับก็จะเป็นค่ายที่น่าสนใจ ให้สาวกของค่ายได้ใช้งานอินเทอร์เน็ตแบบไม่อั้นเลยนะครับ โดยคุณผู้ชมจะได้ใช้งานอินเทอร์เน็ตที่ความเร็วสูงสุดนะครับอยู่ที่ สิบ เมกเลย จะเป็นเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด พร้อมกับโทรฟรีทุกเครือข่ายโทรได้ต่อเนื่องนาน สิบห้า นาทีนะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หากโทรเกินนะครับก็จะคิดนาทีละ เก้าสิบเก้า สตางค์ ต่อนาที พร้อมกับการใช้งาน Wi-Fi ได้ไม่อั้นเลยนะครับ อายุใช้งานนาน สามสิบ วัน และจะต่ออายุอัตโนมัติจำกัดอยู่ที่ หก รอบนะครับ ค่าบริการรวมแวตอยู่ที่ สองร้อย บาทต่อรอบนะครับ สนใจในการสมัครก็เพียงกด ดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน เก้าแปดสองเจ็ด กดสี่เหลี่ยม แล้วโทรได้เลยนะครับ ท่านที่สามารถสมัครได้ก็จะต้องเป็นท่านที่ต้องการย้ายค่ายมา TrueMove H เท่านั้นนะครับ และจะต้องกดสมัครภายใน เจ็ด วัน นับจากวันที่ย้ายค่ายสำเร็จนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับโปรเน็ต สิบ เมกของสามค่ายที่น่าสนใจ ที่แต่ละค่ายได้จัดโปรออกมาให้เราได้เลือกสมัครใช้งานได้เต็มที่เลยนะครับ แต่ข้อจำกัดขอและเงื่อนไขของแต่ละค่ายอาจจะไม่เหมือนกัน หากชอบในการสมัครโปรเน็ตราคาถูกก็สามารถกดติดตามได้ภายในช่องของเรา สามารถกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วคุณผู้ชมจะไม่พลาดโปรเน็ตของแต่ละค่าย ภายในช่องของเรานะครับ ขอขอบคุณที่ดูคลิปจนจบ แล้วเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ